สวัสดีครับ วันนี้ เอาอีกแล้วเหรอ มา วันนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับกันอีกแล้ว กันชื่อกันครับผมไม่ใช่ไอ้กันไม่ใช่ไอ้กันโรบอกนะ ไม่ใช่กัน อืม กูตั้งเฉยๆอะมา ก็ วันนี้มาทำอะไรกันดี ไม่รู้เหมือนกัน มานอนเหรอ นอนเล่น นอนเล่นเหรอครับ หรือว่าทำอะไรดีคือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ถ่ายเล่นๆนะเออ นะครับ ถ่ายเล่นๆเฉยๆเออจริงๆ ถ่ายเล่นๆ จริงๆนะเว้ย ถ่ายเล่นๆ แล้วกูจะย้ำอะไรวะ อุ๊ย แล้วกูตดเฉยเลย ขอโทษ ขอโทษเมื่อกี้ตดทำอะไรดีอะทุกคน ทำอะไรดี แล้วกูย้ำหลายรอบทำไมฮะแล้วคือโอเค ผมรู้ละ มา ไม่รู้กันว่าทำไปทำไมนะ เนี่ย มันจะมาวาดรูปครับผม อืม ไม่รู้ว่าจะวาดไปทำไมนะแต่ ก็วาดอ่ะ อืม มาวาดรูปกัน ใช่ทุกคน มาวาดรูปนะครับ มาวาดรูปเนี่ย เห็นไหมเห็นปะโอเคนะครับใช่ทุกคน มาวาดรูป มาเดี๋ยวผมจะ อย่างนี้กัน อืม ใช่วาดรูปนะครับ เย่มาวาดรูป แค่นั้นแหละ บอกผมบอกเลยว่าผมสวยมาก
สวยมากมั้ง
แบบวาดโคตรสวยอะตอนที่ผมไปเที่ยวทะเลนะ เนี่ยแล้วคือแบบโคตรสวยเลย เกือบสวยมาก เสร็จแล้วครับทุกคน โคตรง่าย โคตรง่าย ง่ายมาก โคตรง่ายทุกคน เนี่ยง่ายมากทุกคน คือมันง่ายจริงๆนะเว้ย ง่ายจริง ดูดิ คือวาดรูปโคตรง่ายอ่ะ อืม มีแบบอ่าคนนะครับ กูหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปว่ายน้ำนะครับ เออ ใช่ทุกคน อู้แล้วเหงื่ออะไรเนี่ย น้ำไอ้เหี้ย
อะไรหรอ
ฮะ
อะไรครับ
ถ่ายคลิปอยู่แม่
โอเค
นี่นะครับ เป็นการวาดรูปที่สวยที่สุดในโลกแล้วนะครับ เออ